สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโอ๊ตเชียงใหม่ CM Varity นะครับ วันนี้โอ๊ตก็จะทำการเปลี่ยนกระถางนะครับ ต้นไม้เป็นของต้นบอนไซแล้วก็พอดีมาเจอร้านน่ารักน่ารักนะครับ อ่าชื่อร้าน Image World นะครับ Image World อยู่ที่ตลาดคำเที่ยงนะครับ มีต้นละต้นไม้เยอะแยะมากมายในตระกูลของบอนไซนะครับ ทั้งบอนไซและก็กระบองเพชรนะครับ น่ารักมากนะครับ แต่งในขวดโหลแก้วนะครับ ซึ่งเหมือนเป็นจินตนาการสานฝันเลยนะครับ ก็เป็นกระถางเล็กๆนะครับ สามารถเอาไปตกแต่งที่โต๊ะทำงานได้นะครับ น่ารักทั้งนั้นเลยนะครับ ทำให้ดูแล้ว มีความสุขนะครับ อย่างตัวนี้ครับเป็นเป็นบ้านนะครับ อันนี้คือด้านหน้า แต่ด้านหลังก็ จะเป็นแบบอีกแบบหนึ่งนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดู นี่นะครับ ก็เป็นซีทรูนะครับ ด้านหลังบ้าน ก็เป็นซีทรูมี แชงกะเลียงทุกๆห้องเลยนะครับ น่ารักมากนะครับ เหมือนเสมือนจริงทุกอย่าง น้องอันที่เป็นบ้านนี่ตัวใดครับ น่าฮักดี แล้วก็มีแบบโหลแก้วนะครับ ตัวนี้ก็น่ารักนะครับ สนนราคาอยู่ที่หกร้อยแปดสิบบาท
ตัวไหนนะคะ
นะครับ ที่เป็นอ่าอันนี้ครับบ้านเนี่ยครับ
อันนี้สองพันห้าค่ะ
สองพันห้าร้อย บาทนะครับ อ๋อ ก็เหมือนมีมีต้นกระบองเพชรเหมือนกันเนาะ จริงๆอ่าจุดเด่นคือกระบองเพชร <laughs> แล้วก็มีบ้านตัว
อันบ้านนี่เป็นงาน handmade นะคะเอามาประกอบเอง
อ๋อ อ๋อ จริงเหรอครับ อ๋อ เป็นบ้าน handmade ประกอบเอง อ่ะดูไว้เป็นไอเดียนะครับ ขวัญตา ส่วนมากจะเป็นในหนังเนาะ อันนั้นเหมือนอันนั้นเลยอ่ะ อ่าอย่างก็อวตารเลยอะเนาะ
ค่ะ
<laughs> โอ้อันนี้ก็เป็นอ่ะสมีกอนนะครับ โอ้มีผมด้วยนะ เหมือนทุกอย่าง พี่ชอบอันนี้เนาะ อันนี้ตัวใดครับที่เป็นแบบกระถาง
อ่าตัวนั้นยังมาขายค่ะ
อ๋อ
เอามาโชว์
อ๋อ โอเค เป็นเซรามิก แล้วก็มีต้นจริงอยู่ข้างบนนะครับ น่ารักมากนะครับ เดี๋ยวพี่จะเลือก อ่า นี่แหละครับ อ่า แบบกระบองเพชรแบบนี้สามต้นร้อยเนาะ
ค่ะ
แล้วก็ข้างในอีกอันหนึ่งนะครับ อ่า นี่นะครับ ตัวละสามสิบห้าบาท มีเยอะเลยนะครับ ร้านนี้ชื่อ อ่า ชื่อร้าน
Imagine
Imagine World เนาะ เปิดทุกวัน
ทุกวัน
ตั้งแต่วันกี่โมงถึงกี่โมงครับ
อ่าสิบโมงถึงหนึ่งทุ่มค่ะ
อ๋อ สิบโมงถึงหนึ่งทุ่ม โอ้ ดีมากเลย อ่า ถึงหนึ่งทุ่มนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ก็เดี๋ยวโอจะเลือกซื้อ นี่มีกระถางขายด้วยนะครับ กระถางใบจิ๋ว เล็กๆนะครับ แล้วก็ที่นี่ก็รับตกแต่งจัดให้ด้วยนะครับ มีเยอะ มีของแบบเล็กๆ เยอะเลยนะครับ นี่ก็เป็นของตกแต่ง สามารถซื้อไปฝากเป็นของขวัญวันปีใหม่ได้นะครับ กระถางก็มีแต่น่ารักน่ารักทั้งนั้นเลยนะครับ ต้นบอนไซเป็นต้นที่โอ๊ตชอบนะครับ ไปเปลี่ยน ตอนนี้โอ๊ตมาเปลี่ยนกระถางบอนไซที่ตลาดคำเที่ยงนะครับ แต่ว่าจะเลือกเอากระถางเล็กเอาไปใส่ในต้นบอนไซนะครับนะครับสำหรับคลิปนี้จบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ